สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาถนนสาย หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด เชียงใหม่แม่ออนครับ ถึงแยกต้นดูเราก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ เข้ามาตามถนนสาย สามศูนย์สามเก้า เนาะครับ ไปบ้านกอสะเลียมเนาะ ผ่านบ้านกอสะเลียมไปสักน้อยจะหันป้ายแดงๆนะครับ มาตามแผนที่นี้ก็ได้นะครับ จากแยกต้นดูมาเนี่ยนะครับเนาะ เราจะหันป้ายสีแดงๆนะครับ วันนี้เราจะมากันที่วัดกอสะเลียมครับ ไปครับ ไปกับโกตีโวโก เหมือนเดิมครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับ จากป้ายแดงๆหน้าวัดเปิ้นนะครับเราก็เตียวเข้ามาตามประตูวัดทางเหนือนะครับ นี่เป็นประตูทางเหนือนะครับ มีสิงโตจัดงามอยู่สองข้างนะครับ บนเสาประตูก็เป็นปกติของวัดของวาเนาะครับ มีสิงโตเฝ้า บริเวณวัดเปิ้นก็ปูซีเมนต์บล็อกดูสะอาดสะอ้าน ทางซ้ายก็เป็นศาลาอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ตรงขวาที่เฮาหันตรงกลางนี่นะครับ ก็เป็นพระวิหารเนาะ วิหารหลังใหญ่เหมือนกันนะครับ ไปกอยใกล้ๆนะครับเราก็จะหันว่าวิหารเปิ้นสูงใหญ่หน้าบันอย่างเปิ้นก็ตกแต่งลวดลายปูนปั้นเป็นรูปเครือกนกเปี่ยวเนาะครับ อ่าด้านทางขึ้นก็จะมีขั้นได สองข้างครับ แล้วก็มีรูปปั้นมกรคายนาคราวบันไดอยู่สองข้างนะครับ ส่วนทางหน้านี่เป็นผนังทึบๆเนาะครับ มกรคายนาคพวกนี้ก็รูปร่างสวยงามสมส่วนดีครับ ส่วนเกล็ดส่วนอย่างนี้ก็ใช้กระเบื้องเคลือบทำเป็นลวดลายนะครับ อ่าส่วนตัวหัวอย่างของเปิ้นนี่ก็ใช้ปูนปั้นเป็นลายงามครับ หุ่นห้างเปิ้นเลิงดีครับ มีขั้นไดเตียวขึ้นตังข้างสองข้างเนาะครับบ่ใช่ตังกลางเนาะแล้วก็ถูกยกสูงขึ้นมาสักน้อยนะครับเราก็เตียวขึ้นขั้นไดทางนี้ทางขวาของอันขั้นไดเปิ้นก็มีฮาวเล็กสำหรับคนเฒ่าคนสูงอายุเนาะครับค่อยๆสาวขึ้นไปได้ครับ ขึ้นมาเราก็จะหันว่าอันตรงเสา รอบๆอันวิหารนี่นะครับตั้งลุ่มเปิ้นทำเป็นหม้อดอกนะครับ ดูแล้วเหมือนตั้งแถวตั้งวัดป่าเหี่ยวอย่างละปูนปุ่นนะครับเนาะส่วนผนังหน้าวิหารนี่เปิ้นใจภาพวาดเรื่องเล่าพุทธประวัตินะครับ บานประตูเปิดเป็นไม้แกะสลักลายเทพนมปืนหลังเป็นเครือกนกเปี่ยวนะครับ ส่วนลายเทพนมของเปิ้นนี่ติดทองสวยงามครับ เอาเข้าไปกอยใกล้ๆสักหน่อยเนาะเข้ามาจะหันว่าเราประตูเปิ้นแกะสลักเป็นลายลักร้อยนะครับออกขึ้นไปปุ่นนะครับส่วนตรงกลางนี่ก็ อ่าเป็นลายลักร้อยเหมือนกันครับแล้วก็ปิดทองอยู่ในกรอบลูกฟักนะครับเปิ้นก็แกะลวดลายแกะไม้อย่างได้ละเอียดละออสวยงามดีนะครับมีการทำพื้นผิวมีอย่างหลายอย่างเนาะถ้าเราไปพ่อใกล้ๆพ่อที่ที่ก็งามนะครับถ้าเราพ่อกายไปพลาดพะเลศก็อาจจะบหันรายละเอียดเนาะ เตียวมาดูในวิหารเพิ่นครับบ่ใช่ตังในนะครับตังรอบๆก็จะหันว่าอันจะมีตางเตียวรอบวิหารเพิ่นได้นะครับ วิหารนี่ถ้าดูแท้ๆแล้วก็จะหันว่าบ่มีหน้าต่างนะครับเป็นวิหารที่แปลกตั้งแต่ดูมานะครับที่นี่บ่มีหน้าต่างครับแต่มันเป็นบ้านประตูเพิ่นเลยนะครับกรอบประตูเพิ่นก็ทำเป็นซุ้มหางหงส์มีมะกรคาบเนาะ บ้านประตูก็เป็นไม้แกะสลัก แต่ละชุดละชุดของบ้านประตูเปิ้นนี่ก็แกะไว้จัดงามครับแล้วก็ลวดลายบ่เหมือนกันเนาะบางอันก็เป็นเทพพนมบางอันก็เป็นกนกเป็นหน้าการอย่างนี้นะครับแตกต่างกันไปเป็นชุดเป็นชุดนะครับแม้แต่เทพพนมนี่ก็ท่าทางก็บ่เหมือนกันเนาะแกะไว้งามครับลวดลายเป็นลายกนกเปี่ยวเนาะครับ จากหน้าวิหารนี่นะครับเราลงมาเราก็เตียวไปทางใต้เนาะครับเพราะว่าวันนี้เข้าวิหารเพิ่นมาได้เพิ่นปิดนะครับเราจะหันมีหอพระไตรปิฎกนะครับหอไปไตรปิฎกโบราณนี่กำลังมีการรื้อถอนพอดีนะครับในวันที่เรามาถึงนี้เนาะพอดีก็หูข่าวหน่อยนะครับว่าเพิ่นจะรื้อถอนเนาะลักษณะเป็นอาคารเกิ่งไม้เกิ่งปูนนะครับตั้งลุ่มเป็นปูนเนาะส่วนตั้งบนนี่ เป็นไม้ครับแล้วก็อันมีหลังคาเป็นจตุรมุขนะครับเป็นมุขสี่ด้าน แล้วก็มีจ้องอยู่ทางบนแหมนะครับวันนี้ก็ได้แอดมินสองปันเพิ่นมาช่วยบรรยายเนาะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับไอ้สองปัน ประวัติของที่นี่เพิ่นเป็นอย่างไรกะ
ปู่ทอเป็นวัดเก่าแก่ที่หนึ่งในตำบลบกก้างนะลุง
อ่าเขาก็อู้ไปตัวเดียวกอยไปตัวเนาะ
ป่ะค่ะ
อ่าอันนี้ผมก็ว่าจัดงามนะนะครับ
งามกว่าลุงเขาหน้าบันมันเนาะ
อ่าลายลายหน้าบันนี่ก็จัดงามเนาะตอนวันนี้เพิ่นกำลังรื้อแล้วก็หลังคานี่ก็เป็นดินขอเนาะ
แม่น
แต่ที่ผมผม ที่ลงที่ใจคือทั้งลุ่มนี่นะไอ้
มัน เด็ดก่อนเด็ดก่อนลุง
อ่าทั้งลุ่มทั้งลุ่มให้นี่นะ
เออนี่ก็
อ่าอันนี้อันนี้เพิ่นเป็นอัน เป็นของเก่าของเกี้ยเนาะลักษณะลวดลายอย่างนี้มันก็จะเหมือนทางของพม่านะครับ
นี่นะ
น่าของพม่า แล้วก็อันที่น่าสนใจนี่นี่นี่ไอ้ก่อน
อ๋อ ลุงไหนลุงไหน
นี่นี่นี่ก็
ไหน
อันนี้มันมันจะเป็นอันเหมือนฝรั่งนี่ก็
อ๋อ
เป็นอันหม้อดอกแบบฝรั่งไม่ใช่หม้อดอกอย่างบ้านเฮาอย่างนั้น
ไม่ใช่
หม้อดอกกุหลาบคตาอันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เนาะ
อันนี้เป็นหม้อดอกแบบฝรั่งแล้วที่ขึ้นมานี่จะหันว่าดอกพวกนี้เป็นดอกกุหลาบนะ ไม่ใช่ดอกพุตานนะ
อ๋ออันนี้ดอกกุหลาบแสดงว่าทันสมัยแล้วเนาะ
เออ อันนี้เป็นดอกกุหลาบเนอะนี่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 เป็นเพราะว่าอันพม่ามันได้อิทธิพลจากฝรั่งมาหรอก
อืมอืมอ๋อ ครับอันนี้นะ
เออเออเออ นี่จะเห็นว่าเป็นดอกกุหลาบมีกี่ดอกด้วยนะกี่ดอกกุหลาบเลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นของเก่าที่ที่เราน่าจะบันทึกไว้ทางวัดน่าจะบันทึกไว้เนาะ
อ๋อมันมี ที่ ร้อยกว่าปีร้อยสิบสอง ครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันชื่ออย่างก็ครับ
วิชาญไกรวงศ์
วิธานไกรวงศ์โอ้เป็นมากทายกนะครับโอ้ เป็นมากทายก
ครับผม
อันพอดีครับวันนี้พอดีได้ข่าวเนาะว่าเปิ้นจะย้ายเนาะครับย้ายหอธรรมอันแสนจะงดงามของเรานี่นะ
อ่า ครับผม
เออมันมันเป็นจะได้ครับเปิ้นถึงจะย้ายครับ
มันเหตุผลก็คือเขาแปลงเมื่อก่อนนะมันอยู่ลุ่มไว้เนาะมันมีหมู่นี้
อ๋อ
และทีนี้ปัจจุบันนี้มันเปิดมาแปลงศาลาที่พักสงฆ์แปลงห้องครัว
อ๋อ
แล้วก็มีที่นอนอยู่ตางบน
อ๋อ
ถือว่าอันนี้เป็นมรดกเป็นพระไตรปิฎก
อ๋อเป็นของ
มันจะอยู่ตั้งต่ำไหมเหรอ
อ๋อมันจะ
<laughs> มันก็เลยคนมันอยู่ตังบน
เออเออ
เออเหตุผล
มันจะต่ำเหลืออัน
มันจะต่ำเหลือคน
เหลือคนอยู่เนาะ
ครับผมครับผม
เออก็เป็นอันเรื่องที่เราก็
เอา
ย้ายเหียตามกาลเวลานะเนาะ
ตามกาลเวลา
ตามความเหมาะสมเนาะ
ครับผม
เออเออเออ เออก็กรรมการวัดอะไรอย่างก็มี
เพิ่งอย่าลื้อแต่ก็ลื้อจะแต่ก็บ่ฮื้อลื้อ
มติร่วมกันนี่เนาะ
ครับผมมาร่วมกัน
ใครบ่ฮื้อลือก็
จะลื้อแต่ก็บ่ฮื้อลื้อเป็นขี้มือ ตุลุงองค์ก้อนๆเปิ้นแย่ไว้เฮาก็อนุรักษ์ของเก่าเนาะ
อ๋อ อ่าแล้วแล้วตอนนี้รื้อไปแล้วอันทางลุ่มนี่เนี่ยอะไรครับเนี่ย
ทั้งลุ่มนี่ก็คือแปลงอย่างเก่า
แปลงอย่างเก่า
คือแปลงอย่างเก่าหมดแต่ที่เฮาสร้างฐานไว้ที่ลายบุละ
อ๋อแต่แต่แปลงเหมือนเก่าหมดลวดลายอย่างเหมือนเก่า
อ่าคือมันเหมือนเก่าครับก็ที่เฮาแปลงพวก
อ๋อแปลงมันก็แปลงเหมือนเดิมเนาะ
แล้วอย่าให้มันหายจะย้าย ย้ายไป ยก ไปตึงหลังคือย้ายไปอยู่ปุ้น
ของที่มันเป็นไม้อย่างข้างบนนี่เราก็ยังรักษาได้อยู่เนาะ
รักษาได้อยู่
ยังเอาอันเก่าไปย้ายไปได้นะ
ครับผม
แต่อันที่มันเป็นปูนนี่กะท่านเนาะอย่างใดนะ
เป็นปูนเขาก็ทายหู้ไว้หมดเขาก็ไปปั้นไปนี่อย่างเก่าเนี่ยให้มันเหมือนเก่าเหมือนเดิมเนี่ย
ถ่ายรูปแปลงไว้เนาะ เออ ถ้าอันเก่านี่เรารักษาไว้เราอัน ยังใดหาเวลาเขาจะรื้อเขาค่อยๆรื้อแล้วก็เก็บให้มันเป็นชิ้นเป็นอันไว้นะเนาะแต่ละส่วนละส่วนเนาะ
มันน่าจะเป็นอัน ค่ะ
ถ้าเราเก็บอย่างอันใดจะจัดดีนะ
นั่นนะกะ
เราก็เก็บไว้เป็นหลักฐานอยู่ในอันพิพิธภัณฑ์เราเนาะ
แล้วก็
อันของที่มันจะต้อง ต้องรื้อต้องอะไรอย่างมันก็ตามวาระตามอันเวลาของมันเนาะครับ
มันมันก็เปลี่ยนเป็นธรรมดาธรรมชาติเนาะ
เป็นธรรมดาครับเนาะ
เออตามกาลเวลา
เออเป็นธรรมดา แต่ว่าถ้าเรารักษาไว้ให้ลูกให้หลานได้ปล่อยมันก็ดีเนาะครับ
ครับผม
โอ้ดีครับเสี่ยงงบประมาณหลายกว่านี้
ก็ตอนแรกก็งบประมาณกะว่า หกเจ็ดแสนเดี๋ยวนี้เป็นล้าน
<laughs> เวลานไปแล้วเนาะ
ล้านไป
ตามเวลามันเนาะครับโอ้
เออตั้งลุ่มนี่เป็นของเจ้าบ้านเฮาเนาะ
เออ
เจ้าบ้านเฮาที่ศาลาบ้านเฮาจะไปแปลงอยู่นั้น
เออเออ
และที่ตำบลที่ท่านมหากินกับแม่ชีเปิดฮับตำบลไปหา
อ๋อ เปิ้นฮับฮับเป็นเจ้าภาพ
อ่าเป็นเจ้าภาพครับ
อ๋อแต่ว่าทางโบนนี่เปิ้นเปิ้น
ก็จะยกออกไปฮะยกไปวางฮะ
อันเราเอาไปวางไว้อีก
ครับ แล้วก็ไปตกแต่งมาอันใดที่มันผุมันพังก็แต่งให้ใหม่
ครับ
คือมัน
แต่ขนาดอะไรอย่างของเฮือนนี่ก็เต้าเดิม
เต้าเดิมครับ
อันนี้ขอเข้าไปดูตรงในหน่อย
ครับได้เลยครับ
อันนี้เราก็ได้เข้ามากอยตังในนะครับตังในเป็นตังลุ่มเนาะครับก็จะหันว่า มันจะมืดมืดหน่อยครับแล้วก็เปิ้นก่ออิฐเนาะ แล้วก็ฉาบปูนขาวไว้นะครับแล้วก็เฮากอยที่ผนังก็จะหันว่ามีความหนาเหมือนกันครับความหนาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเปิ้นจะเอาไว้กันความร้อนความ หนาวกันฝนอะไรอย่างนี้เนาะ เปิ้นก็ถ้าจะยังอั้นนะครับพอดูจากหน้าต่างนี่ก็จะหันว่ามันค่อนข้างจะหนาครับแต่ว่าตึงละตึงหลายตึงปวงนะครับดูทางในนี่ก็มีร่องรอยของความชื้นที่เข้ามาทางในนี่พอสมควรนะครับ แล้วก็เห็นมีก้าผนังขาวๆบ่มีอย่างนะครับมีมีอันจ่อฟ้าอยู่อันสองอันนะครับเปิ้นกะเตลงมากันนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าโครงสร้างนี่ก็เป็นโครงสร้างไม้นะครับแล้วก็มีรายละเอียดอยู่พ่องเดี๋ยวเราไปดูทางอื่นต่อนะครับอาจจะเป็นทางบนครับออกไปก่อนเนาะ ไอ้ไอ้สองพันตอนนี้เขาก็ขึ้นมาทางบนเนาะ
ก็ว่าจะให้ลุงจ่อยลื้อหลังคาหน่อยไหม
จะมากอยโครงหลังคาเพื่อนเนาะ
ครับ
โครงหลังคานี่ต้นทำเป็นนั้นหลังคาแบบจตุรมุขโบราณเนาะ
อ๋อแบบบะเก้าไหมก็
จตุรมุขว่าสี่สี่มุขมีมุขอยู่สี่ด้านอะไรนี่นะ
ครับ
จะเห็นว่าจั่วมีอยู่สี่ด้าน
อ๋อ ครับ
สี่ด้านนะครับ เป็นมุขสี่มุข
ครับ
อ่าแล้วก็ ข้างบนก็เป็นโครงสร้างโครงสร้างไม้โบราณที่จะทำขึ้นไปเนี้ย
อ๋อ
ถ้ามันมีหลายอันนี้ก็จะฮ้องว่าไม้ม้าตั้งใหม่เนาะ
มาตั้งใหม่
เออเออแต่
อุ้ย
แต่อันใครให้ดูตอนนี้ตอนนี้ไอ้
ครับ มันเป็นจะได้นี่ลุงตานีนี่
อันเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะใจแส่ก็
อ๋อแส้มัน
สมัยก่อนแต้ๆนี่ให้จะมาได้ใจอันเลโกนนะ
แม่น
เพื่อนใจแส่ไม่ได้เลยตรงนี้
อ๋อแส้ไม้เนี่ยเนาะเอาใจไม้
เป็นสลักนะครับ
อ๋อ
เออเป็นสลัก
อันนี้ภูมิปัญญาพี่น้องชาวบ้าน
ปัญญาของคนโบราณ
ที่ปัจจัยเล็กโกนเลย
เลโกนมันเขียมมันหมมี
อ๋อ
สมัยเล็กมันมันหมมีนี่มันเขียม
ครับหันบ่มบ่มบับบับ
เสียงดังหน่อยเนาะ
เป็นยังไง
เปิดกับลังลื้อเนาะโอ้อยู่บนพูนบักให้ฮ้อนกันเนาะ
บักให้ฮ้อนครับ
บักให้ฮ้อนได้หม้ออบอุ่นเนาะ
ครับ
ก็จะโยกไปเมื่อใดครับนี่
วันที่แปดครับ
วันที่แปดเนาะ วันที่แปดต้องรอไอ้สองพันมาดูต่อเปิ้นโยกของกรรมการ
ใครจะอ่านเนาะ
อ๋ออันนี้อันนี้เปิ้นก็มีตู้นะเพราะว่าเป็นนั้น อ่า หอหออันอะไรวะหอไก่เนาะ
โอ้นี่ตู้บักเก่าเลยนะลุง
อันนี้ก็เป็นตู้ตู้ที่เพื่อนเอาไว้เก็บหอไก่นะ
เออ
ตู้นี้เดี๋ยวเพื่อนถ้าจะเอาลงไปรักษาอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเป็นของเก่าไอ้แต่มันมันจะมีลายนี่เพราะว่าลายลูกฟักเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้ลายลูกฟักกะ
เป็นลายลูกฟักนี่นะ
ครับ
เป็นยักษ์ยักษ์เนี่ยแล้วที่สำคัญคืออันนี้นี่นี่
อะไรอย่าง
มือจับนี่
อ๋อมันเป็นจะได้มือจับลุง
มือจับโบราณ
ครับ
แบบโบราณเป็นพอร์ซเลนน่ะ
อ๋อ
เป็นพอร์ซเลนเป็นกระเบื้องเคลือบ
อันนี้ต้องมาจากต่างประเทศเนาะ
บ่แน่ใจเหมือนกันว่ามาจากต่างประเทศหรือเปล่าแต่ว่าเป็นข้อข้างเป็นของโบราณแล้วจะเราดูนี่นะ
ครับ
ข้างเป็นของโบราณ
อันนี้อันนี้ตีตีล็อกกุญแจตัวก็แม่น
เป็นเป็น
โอ้อันนี้มี
ทางในทางในนี่ก็ธรรมดาทางในก็เป็นธรรมดา
สองชั้น
แต่แต่อันนี้ถ้าจะไม่สักกันเนาะ
ครับ
ดูแลสีท่าจะเป็นไม้สักของของเกี้ยนะครับของโบราณน้ำมูลนี่ก็ทำเป็นฐานไว้เนี่ยเป็นบัวในจังงาน
อ๋อตู้สองแกนมันมีสอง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 เพิกสองแกน
มีต้องเพิ่มแกนครับมีต้องเพิ่มแกนก็ลักษณะเหมือนกันนะ
เหมือนกัน
ลักษณะเหมือนกันแต่อันนี้อันนี้จะเห็นว่าอันมือจับหายไปแล้วนี่
ครับอ๋อ
นี่มือจับหายไปละ
เออมันหายไปแล้วเนาะ
ร่องรอยมีร่องรอยอยู่ว่ามันมันเคยมีนี่
เออเออเออมันมันหายไปมันหายไป
หายไป
มีคนจิกไป
มันอาจจะลุกาเสียกาอย่างนี้เนาะ
เออ
โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปดูทางอื่นต่อเนาะไปดูทางลุ่ม
ครับ
เราก็ลงจากอันตังบนนะครับลงมาตังลุ่มแห่งกำเราก็มาดูตังลุ่มนะครับทางด้านเหนือนะครับเป็นเป็นทางด้านเหนือเขาจะหันว่าเหนือประตูนี่จะมีเปิ้นทำเป็นซุ้มครับซุ้มพญานาคและกลางซุ้มนี่ก็จัดงามเลยครับเปิ้นทำเป็นลวดลายเครือดอกสับปะรดนะครับมีดอกไม้เป็นเครืออย่างตัวเนาะหาดูบอกค่อยง่ายนะครับอันนี้เป็นของเก่าเนาะเปิ้นก็ใจปั้นปูนขาวครับเราบันทึกกันไว้เมื่อวันที่สองนะครับวันที่เราไปแต่นี้มาดูทางเพครับทางเพนี่ก็จะเป็นทางวันตกนะครับจะเห็นว่าทางวันตกเนี่ยผนังโดยรอบก็ทำเป็นซุ้มโค้งนะครับมีกลีบบัวหงายรูปแบบศิลปะพม่านะครับแล้วก็มีอันกระถางดอกไม้ทำลวดลายของอันกระถางนี่บ่เหมือนกันนะครับแต่ละอันละอันนี่ลายของเพื่อนบ่เหมือนกันบางอันก็ทำเป็นจุดจุดจุดบางอันก็เป็นกากบาทอย่างนี้นะครับเอามาดูทางเพพ่องครับเป็นทางด้านใต้ครับทางด้านใต้ทางด้านทิศใต้นี่จะหันว่ามีลายดอกกุหลาบชาดนะครับชัดๆแล้วก็จะหันว่าบ่มีอันลวดลายที่เป็นกระถางดอกไม้นะครับลายดอกกุหลาบมันก็จะเต็มพื้นที่ไปเลยเนาะแล้วก็เป็นเครือดอกกุหลาบว่าอันเด้อครับระหว่างซุ้มโค้งนี่ก็จะมีเสาหลอกเนาะตั้งไว้เป็นอันเป็นอันนะครับมีอยู่สามช่อง มาดูทางใต้นี่ก็จะหันว่า ลาย กีบดอกบัวหงายของเปิ้นนี่นะครับบางคนก็บอกว่าเป็นลาย อะไรอย่างอะกีบใบไม้อะไรอย่างนี้นะครับแต่มันเป็นแบบ อืมของพม่านี่เนาะที่เปิ้นทำไว้นะครับลักษณะลวดลายก็จะหันแบบอย่างเนี้ยนะครับ ทางมันออกนี่ <laughs> ระวังหน่อยนะครับทางโบนเปิ้นกำลัง เพี้ยวกันเนาะ เราก็จะหันว่าหน้าจั่วของอาคารทุกด้านนี่ก็ตกแต่งด้วยลวดลายไม้แกะสลักฉลุลายเป็นลายเครือนะครับชื่อเครือช่อดอกพุดตาลเนาะครับ แล้วก็ตรงพื้นหลังของเปิ้นก็ใช้กระจกจืนสีต่างๆส่วนมากก็จะเป็นสีฟ้าสีเขียวนี่นะครับใส่เข้าไปใน พื้นหลังมันเนาะโอ้ลวดลายแกะสลักไม้ของเปิ้นนี่งามครับเปิ้นแกะสลักแล้วก็ฉลุเป็นลายอ่อนช้อยเลยนะครับ เราก็ดูอัน หอไกลเก่าเรียบร้อยนะครับเราก็จะหันว่าตะวันตกเนี่ยก็จะมีการก่อสร้างฐานอาคารใหม่นะครับที่เปิ้นจะเอาหอไกลเนี่ยย้ายยกมาไว้ที่นี่เนาะ ก็จะหันว่าเป็นอาคารที่เปิ้น ก่ออิฐถือปูนนะนะครับตัวอาคารก็จะสูงขึ้นมาสักหน่อยคงจะเกี่ยวกับเรื่องความชื้นเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีขั้นไดเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยนะครับ เตียวผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับเราก็จะเห็นว่าทางด้านวันตกเนี่ยก็จะมี หอระฆังนะครับเรามีหอระฆังสองคักสองชั้นไปทรงมณฑปเนาะแล้วก็มีพระธาตุนะครับพระธาตุหรือพระเจดีย์เนี่ย องค์ก็บ่ใหญ่นักครับอยู่หลังวิหารนี่ครับ จะเห็นว่าพระธาตุเปิ้น น่าจะเป็นของเก่าเนาะครับ ตัวพระธาตุนี่ก็อยู่ในซุ้มเอ่ออยู่ในกำแพงแก้วเนาะครับ รูปทรงก็เป็นทรงระฆังคว่ำแบบพม่าตั้งอยู่บนฐานย่อมุมส่วนตั้งล่างตั้งลุ่มอะไรของเปิ้นนี่นะครับ เป็นฐานสี่เหลี่ยมมีซุ้มจรนำถึงสี่ด้านเลยครับ ในซุ้มจรนำนี่ก็ตกแต่งลวดลายเครือใบไม้แบบพม่าแบบเรียบๆครับบ่ได้บ่ได้หวือหวานักนะครับแล้วก็ตั้งในซุ้มมีพระพุทธรูปปางยืนสมาธิ ผมก็บ่แน่ใจว่าพระพุทธรูปนี่จะสร้างใหม่หรือว่าถูกบูรณะนะครับเนื่องจากว่ารูปแบบของพระพุทธรูปนี่บ่เหมือนแบบพม่านะครับอย่างจีวรอย่างอย่างเปิ้นนี่ก็บ่เหมือนกันนะครับถ้าของพม่านี่ก็จะเป็นจีบพลิ้วไหวอย่างนี้เนาะ ส่วนอันนี้มันเป็นเรียบๆนี่อาจจะถูกบูรณะหรือว่าอาจจะสร้างขึ้นมาใหม่อันนี้บ่แน่ใจนะครับบ่ไม่แน่ใจ ส่วนตัวองค์พระธาตุแต๊ๆนะอยู่ตางบนหมดครับยังคงร่องรอยของศิลปะแบบพม่าตกแต่งกีบบัวหงายบัวคว่ำใส่กระจกงามครับ ถัดจากพระธาตุมาตางวันตกนี่ก็จะหันว่ามีศาลาทำบุญนะครับเป็นศาลายาวๆตามแนวทิศเหนือทิศใต้นี่นะครับลักษณะศาลาก็เรียบง่ายแล้วก็มีอัตลักษณ์บ่ค่อยหันที่ไหนนะครับที่เปิ้นจะมีศาลาทำบุญอยู่หลังอันวิหารหลังพระธาตุอีนะครับก็ได้ความรู้สึกแบบเจ้าบ้านเรียบง่ายสมัยก่อนนะครับ เป็นฮีตเก่าอันเตอะ พอมาตั้งเหนือเนี่ยก็จะหันหอเทวดารักษาวัดนะครับก็ว่าอันหอเสื้อวัดนะครับแล้วก็หอเท้าทั้งสี่ทั้งสองอันนี้มีรูปร่างรูปทรงเหมือนแบบของพม่านะครับน่าจะเป็นของเก่าดั้งเดิมเนาะดูแล้วมันก็ทรุดโทรมไปเยอะนะครับ มีขี้ไคคู่อะไรยังขึ้นเขียวคลึ้มนะครับก็ดูขลังดี ส่วนที่น่าสนใจก็เป็นลวดลายอันที่เปิ้นทำบนปูนนี่นะครับปูนนี่เป็นปูนขาวเนาะแล้วก็มีการขีดเขียนลวดลายขณะที่ปูนยังเปียกนี่นะครับทำให้เป็นลวดลายขีดเขียนขึ้นมาหรือว่าบางทีพวกก็ทำเป็นนั้นพื้นผิวนะฝรั่งฮ้องว่า texture เนี่ยนะครับทำลงไปในอันปูนนะครับก็จะเห็นว่าเปิ้นสามารถที่จะทำให้เกิดลวดลายเกิดพื้นผิวที่แตกต่างกันได้นี่ก็จะเป็นอันภูมิปัญญาหรือฝีมือช่างสมัยโบราณเนาะครับ จากนี้เขาก็สามารถเตียวปิกมาตั้งหน้าวิหารไปตั้งประตูตั้งเหนือที่เขาเข้ามานั่นนะครับก็หมายความว่าเขาเตียววนเป็นวงกลมรอบวัดว่าอันเถอะแต่พอเตียวมาตั้งประตูวิหารตั้งเหนือนี่นะครับก็จะเห็นว่ามีอันพระอุโบสถอยู่ตรงเพครับมอบอยู่ตรงในเพนะครับในจอกเพนะครับ ก็เป็นอุโบสถที่หันหน้าไปทางวันออกนะครับเดี๋ยวอยู่ชิดกำแพงทางด้านนี้เนาะเข้ามาดูทางในของเปิ้นนะครับจะเห็นว่าโอ้บานหน้าต่างโบสถ์เปิ้นเป็นไม้แกะสลักลวดลายงามครับน่าจะเป็นของเก่าห้องกหานะเพราะว่าอันมีร่องรอยชำรุดอาจจะโดนน้ำโดนฝนโดนแดดเนาะครับแต่ว่าบานหน้าต่างของเปิ้นนี่โอ้เปิ้นแกะสลักไว้งามครับมีการทำพื้นผิวแตกต่างกันมีลวดลายเป็นนกเก๊าพ่องเป็นลายคือดอกอะไรอย่างนะครับงามดีครับเป็นอันลักษณะที่เป็นลักษณะเฉพาะของยุคสมัยนั้นเนาะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงระยะเวลาหรืออายุของงานได้นะครับ ในทางศิลปะ เฮาวนมาดูด้านหน้าโบสถ์นี่ก็จะเห็นว่ามีประตูตั้งเข้าเปิ้นทำเป็นซุ้มหางหงส์นะครับ มียอดเป็นจั้นเป็นจ้อนเป็นจั้นขึ้นไปแล้วก็ มีอัน ใบเสมานะครับ เป็นเสมาอยู่ตั้งลุ่ม เป็นเสมาลักนะครับบ่ได้เป็นใบเนาะเป็นเสาเสมาอยู่ตั้งลุ่มครับ ส่วนนั้น หน้าบันแนบข้างเปิ้นก็ใจตกแต่งด้วยลายปูนปั้น ก็จะดูว่าเป็นลายเมืองแต่ก็ดูบ่ค่อยเหมือนนะครับ จะดูเหมือนก็มีเป็นลายไทยสักหน่อย เปิ้นก็มีป้ายติดที่ซุ้มประตูนี่ว่าพศสองสี่เก้าสามเนาะครับ ถ้าเอามาคำนวณก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบห้าปีมาแล้วนะครับ ก็มีอายุประมาณนั้นก็แสดงว่ามีอิทธิพลจากภาคกลางมาก็ทำให้ลวดลายอย่างนะครับ มีลักษณะเหมือนลายที่เป็นภาคกลางนักกว่าอันเป็นของตังตังเหนือหรือตังคนเมืองเฮาเนาะครับ โบสถ์เปิ้นก็ดูอันสมถะดีนะครับ ดูเรียบง่าย เตียนฝรั่งเปิ้นจะฮ้องว่าเป็นรูปแบบมินิมอลนี่นะครับบ่ได้มีการตกแต่งวือวาอย่างนักครับ เป็นเรียบๆง่ายๆ หน้าต่างก็เป็นบ้านเรียบๆบ่ได้มีกรอบหน้าต่างนะครับ มีแต่อันตัวบานหน้าต่าง ส่วนตั้งหลังนี่ก็มีที่เก็บอัฐิของเจ้าอาวาสที่เปิ้นล่วงลับไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นองค์เก่าองค์ก่อนปูนเนาะครับเนาะ ก็ดูบนแวดวัดละครับ เราก็จะเมื่อบ้านก่อน แต่ว่าเราได้ปิกมากำวันที่เก้ากันยาสองห้าหกแปดนะครับ เรามาดูเปิ้นเคลื่อนย้ายหอไกลปัตตันสกกรรมเพราะเปิ้นเคลื่อนย้ายวันที่แปดนะครับมาได้มามีติดธุระก็เลยมาวันที่เก้า ปรากฏว่าเปิ้นย้ายไปเรียบร้อยครับ สภาพหอไกลก็จะเป็นอย่างเอี้ยนะครับ เปิ้นก็ยกไปเรียบร้อยตังในก็จะ มีแสงสว่างเข้ามานักขึ้นนะครับ เวลาเราเข้ามาดูตังใน พอเข้ามาตอนมีแสงสว่างนักนึ่งขึ้นนี่นะครับ จะเห็นว่าโอ้วันนั้นบ่เห็นวันนี้เห็นนะครับ เห็นว่ามีรูปเขียนนะครับ เป็นรูปเหมือนกับรูปที่เปิ้นเขียนมาแล้วเหมือนร่างไว้นะครับ เหมือนกับมันบ่สมบูรณ์เตื้อเนาะ เปิ้นเขียนเป็นช่องช่องช่องไว้นะครับ ลักษณะเขียนไว้ก็เป็นเรื่องราวของวัดนะครับ วัดต่างๆที่อันเป็นปีเกิดนะครับ อย่างจอมตองนี่ปีหนูอีนะครับ ถัดมาก็ จะมีเป็นรูปงัวกันนะครับ ก็เป็นปีฉลูน่าจะเป็นวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ถัดไปก็น่าจะเป็น ปีขานครับของจังหวัดแป้พู้นนะครับ เปิ้นก็เขียนไว้นะครับ มันก็เลือนไปพ่องผุพังไปพ่อง มีตัวหนังสือหัน ชัดพ่องบ่ชัดพ่องนี่นะครับ บางอันก็ยังพอเดาได้อย่างอันนี้ก็เจดีย์ปีขานนี่นะครับ ตัวขานนี่ก็อาจจะเลือนๆไปแต่ว่าเฮาพอหันตั้งตั้งหลังมีล้อลิงมีอย่างนี้นะครับเนาะ รูปต่อมาก็น่าจะเป็น ของวัดพระสิงห์ครับเดาว่าของวัดพระสิงห์ปีมะโรงนะครับหรือปีงูใหญ่นะแต่บหันรูปที่เป็นอัน งูใหญ่นะครับหันก็ตัวอักษรว่ามีสิงสิงอยู่ตรงหลังนี่นะครับแล้วมันก็ต่อจากปีขานนี่นะครับ ถัดจากนี้ไปก็บ่เห็นรูปเขียนใดๆนะครับ ผนังด้านอื่นๆก็บ่เห็นรูปเขียนก็เดาๆเอาว่าเพิ่นคงเขียนไว้บัดแล้วนะครับแล้วก็บ่ฮู้เหมือนกันว่าไผเป็นคนเขียนเนี่ยนะถามเจ้าบ้านบอกว่าโอ้คนมาอยู่กันหลายอย่างนี้นะครับอาจจะต้องเป็นภาระของเจ้าบ้านที่เพิ่นจะไปสอบถามกันนะครับ จากอาคารหลังเก่านี่นะครับของพระไตรปิฎกอันเก่านี่ก็ถูกย้ายไปที่ใหม่นะครับเราจะหันว่าอันหอพระไตรปิฎกใหม่นี่เปิ้นจะหันหน้ามาทางวันออกนะครับอันเก่านี่เปิ้นหันหน้าไปทางเหนือเนาะ หอใหม่นี่ก็ ดูสูงเลิงนะครับเพราะว่าตังลุ่มนี่เปิ้นแปลงอัน ขั้นใด ยกสูงขึ้นหน่อยก็คงแก้ไขปัญหาเรื่องความชื้นของตัวอาคารนะครับถ้าทำติดดินไปเลยก็จะมีความชื้นสูงเนาะเปิ้นก็เลยทำยกสูงขึ้นหน่อยครับ เราเข้ามาดูทางในเพิ่งก็ทำโครงสร้างรับอาคารทางบนไว้อย่างแข็งแรงครับ ตัวคานคอนกรีตนะครับเพิ่งทำคานคอนกรีตขึ้นมาเพื่อที่จะ ฮับคานไม้ทางบนที่เป็นอาคารไม้เนาะโอ้นี่ก็แข็งแรงแน่นอนเลยครับ แต่ว่าอาคารนี้ก็ยังบ่แล้วเสร็จแต่เนาะ คงใช้เวลาสักว่างนะครับ พอแล้วเสร็จแล้วทุกอย่างก็ถ้าจะดูดีดูสมบูรณ์ขึ้นเนาะ พอถึงเมื่ออันอาจจะได้มาดูมาแวะมาใจกันเห็นสักกำก็ครับเนาะมาดูอาคาร หอไกลอันใหม่ว่าจะงดงามมากใดนะครับ ก็เพราะว่าสังขารทั้งหลายมีความเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาก็คงอยู่อย่างเดิมมันบ่ได้นะครับมันเป็นเรื่องของธรรมชาติกฎของธรรมชาติ แต่การเปลี่ยนแปลงทั้งหลายนี่หากเกิดจากสิ่งที่เสียไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอันนั้นก็ย่อมทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็ความสุขสืบไปนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขจากการเปลี่ยนแปลงนะครับจาก Loongtrivo ครับสวัสดีครับ